ศาสตร์การ proc ใน SC proc เนี่ย ย่อมาจากโปรแกรม Random Occurrence นะครับผม หรือแปลไทยง่ายๆก็การสุ่มเกิดเหตุการณ์ในโปรแกรมนะครับผม อ่ะ การ proc เนี่ยมันใช้ต่างกับการ Autocast คือเขาจะไม่นิยมใช้กับ Autocast ซึ่ง Autocast ก็คือการสุ่มแหละ แต่ว่า proc เนี่ยจะใช้กับสถานะนิยมใช้กับสถานะมากกว่า ครับ ซึ่งใน Shadow Chaser เนี่ย proc เนี่ย ก็จะมีส่วนสำคัญในการ Run Away Magic อืมส่วนบางคนอาจจะใช้ Lucky Day การ Lucky Day จะติดรัวกว่าอะไรอย่างนี้ อ่ะ ทีนี้เรามาศาสตร์การ proc เราก็จะมาดูกันว่าเราจะ proc อะไรยังไงเท่าไหร่ได้บ้าง ส่วนสำคัญเนี่ยเราต้องดูก่อนว่าอัตราการ proc ของเราเนี่ยเท่าไหร่ ซึ่งตัวอย่างในวันนี้ที่ผมจะพูดถึงเนี่ยก็คือหูแมวครับ หูแมวคือ ห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วน Run Away Magic เนี่ยคือ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่ง Run Away Magic นี่สามารถเอามาเทียบกับซาฮาได้นะซาฮามันเท่ากัน หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์เหมือนกัน เราก็จะมาดูว่าตัว Shadow Chaser เราเนี่ยสามารถ proc ตัวเอฟเฟกต์เนี่ยได้เร็วแค่ไหน ถ้าหากว่าเราจะ proc อะไรให้สักอย่างเร็วที่สุด เราต้องร่ายเวทให้เร็วที่สุด เพราะฉะนั้นเราจะคำนวณการโจมตีที่ เอ เอส พี ดี หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ซึ่งมีอัตราการตีอยู่ที่ เจ็ด ฮิตต่อวินาที หรือคิดคร่าวๆก็ประมาณ สี่ร้อยยี่สิบ ครั้งต่อนาที อัตราการติดของหูแมวและ Runaway Magic รวมถึงซาฮาด้วยเนี่ย มันคำนวณจากการโจมตีด้วยเวทมนต์ เพราะฉะนั้นเราต้องคิดถึงว่าใน หนึ่ง นาทีเนี่ย เราสามารถใช้เวทมนต์โจมตีใส่ monster ได้กี่ครั้ง โดยเฉลี่ยนะ ถ้าเราสู้มอนตลอดเวลานะ หรือแบบตีบอสอยู่อะไรเงี้ย อ่ะ ก็คือ อย่างแรกที่เราจะพูดถึงก็คือ Double Light Double Light เนี่ย มันเป็นเวทมนต์ ของอบิชอปที่มีอัตราการออกที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ เพราะฉะนั้นใน หนึ่ง นาทีเนี่ย เราจะใช้ Double Light ได้ทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบหก ครั้งต่อนาที แต่ว่า Double Light เนี่ยมี สอง ส่วน ส่วนที่เป็น Physical กับส่วนที่เป็นเวทมนต์ เพราะฉะนั้น จะต้องหาร ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สรุปก็คือ ใน หนึ่ง นาทีเนี่ยเฉลี่ยแล้ว Double Light จะใช้ เวทมนต์ทั้งหมด หกสิบสาม ครั้งต่อนาที อ่ะ ต่อมา Meteor Meteor เนี่ยเป็น skill ที่ก๊อปโดย Shadow Spell อัตราการออกอยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เลเวลสิบนะ เราจะมีอัตราการร่าย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่อยู่ที่ประมาณที่ หกสิบสาม ครั้ง ต่อนาที แต่ว่าการร่าย Meteor หนึ่งครั้งเนี่ยมันจะออก สี่ ลูก ซึ่งสี่ลูกนี้ก็นับเป็นหลายฮิตนะ แต่ว่าแต่ว่าในในในแง่ของการ proc อ่า autospell เนี่ย Meteor หนึ่งลูกจะ proc แค่ครั้งเดียว เพราะว่ามันเป็น bundle damage ที่บอกลงมาปุ๊บ มัน damage รัวๆแหละ แต่ว่ามันขึ้นครั้งเดียว จริงๆ มันคือฮิตเดียวอ่ะแต่ก็ตัว damage ของ Meteor ก็จะคูณไป สี่ ลูกต่อครั้งที่ร่าย เพราะฉะนั้นในหนึ่งนาทีที่ร่าย หกสิบสาม ครั้งเนี่ย ก็จะคูณ สี่ ไปเป็น สองร้อยห้าสิบสอง ฮิตต่อนาที อันนี้คำนวณแบบยังไม่นับ delay ที่ Meteor ลงช้าๆนะ มันลงช้าเหมือนกันนะ แต่ว่าถ้าหากว่าเรา proc รัวๆ มันก็ติดรัวๆไง มันก็ลงรัวๆอ่ะต่อมา Fireball ถ้าหากเราใช้แหวนไฟอ่าแหวนไฟเนี่ย อัตราการติด Fireball อยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์อันนี้พิเศษหน่อย การติด Fireball เนี่ย เราไม่ต้องใช้การตีสำเร็จด้วย melee เหมือน Duple Light กับตัว Meteor ของ Shadow Spell เราแค่ตี Physical ก็พอ เพราะฉะนั้นการสะท้อนก็ช่วยงานได้ด้วยอ่ะแต่เดี๋ยวค่อยว่ากัน เอาอย่างแรกก่อน การตีแบบ Physical การตี Physical เนี่ย เราสามารถอ่า proc Fireball ด้วยอัตรา สิบห้าเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นใน หนึ่ง นาทีเนี่ย เรามีอัตราการออก Fireball ที่ หกสิบสาม ครั้งต่อ หนึ่ง นาที Gloria Domini ของแหวนไฟเนี่ย ก็มีอัตราการออกที่ สามเปอร์เซ็นต์ใน หนึ่ง นาทีก็จะออก สิบสาม ฮิตต่อนาที ส่วน Psywave จาก Evil Spirit Glove เนี่ย มีอัตราการออกที่ สองเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นใน หนึ่ง นาทีนั้นจะออกที่ แปด ครั้งต่อนาที แต่ว่า Psywave เนี่ย เวลาออกเนี่ย มันออกไปเลเวลหนึ่งเพราะแล้วเลเวลหนึ่งเนี่ย มันมีอัตราการออกอยู่ที่หมุนไอตัวหมุนของ Psywave เนี่ยหมุน สาม ครั้ง มันจะทำ damage สาม ครั้ง เพราะฉะนั้นในหนึ่งนาทีเนี่ยจะออก ยี่สิบสี่ ครั้ง ยี่สิบสี่ ฮิตอ่าต่อมาสุดท้ายแล้ว Frost Nova ครับ อัตราการออกอยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์นี้ก็จะออก แปด ครั้งต่อนาที สรุปแล้วถ้าหากว่าเราคำนวณจำนวนครั้งที่เวทมนต์ hit ใส่ monster ใน หนึ่ง นาทีเนี่ย ในเวทมนต์ของเราเนี่ยจะฮิตอยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบสาม ครั้งต่อนาที ซึ่งถ้าหากว่าเอาไปคิดคำนวณกับหูแมวที่คิด ห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ย หูแมวก็จะ proc ทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ครั้งต่อนาที ซึ่งในความเป็นจริงนั้น proc ครั้งหนึ่งก็ติด ห้า วินาที แล้วก็ในระยะเวลาที่ proc อยู่ก็ไม่สามารถ proc ซ้ำได้ เพราะฉะนั้นหูแมวก็จะทำงานค่อนข้างจะถี่อ่ะถ้าหากคำนวณย้อนกลับว่าในหนึ่งครั้งจะติดหนึ่งครั้งเนี่ยต้องใช้เวลากี่วินาทีในการติด หูแมวจะติดอยู่ที่ใช้เวลา สาม วินาทีในการติด ต่อมอนหนึ่งตัวนะอ่ะส่วน Runaway Magic เรา proc ทั้งหมด หก ครั้งต่อ หนึ่ง นาที หรือคำนวณย้อนกลับก็คือ หนึ่ง ครั้งใช้เวลา สิบ วินาทีในการ proc นานใช่ไหมอ่า แต่ถ้าหากว่าเราเล่น Shadow Chaser เนี่ย เรามักจะสู้มอนมากกว่า หนึ่ง ตัว เพราะว่าเรานั้นสามารถใช้ Meteor ใช้ Psywave เคลียร์ได้ เราก็จะสู้มอน ที่ สองสาม ตัวขึ้นไปตลอด เราจะชอบสู้กับมอน สอง ตัวขึ้นไปเสมอ ถ้าหากว่าเอาสูตรนี้ไปคิดกับสู้กับมอน สอง ตัวขึ้นไป ซึ่ง skill ที่เป็น skill หมู่ของเราก็มี Meteor Fireball ตัว Psywave แล้วก็ Frost Nova อัตราการฮิตต่อนาทีจะเพิ่มไปเป็น เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ ครั้งต่อนาที หูแมวเนี่ยเฉลี่ยแล้วจะ proc ทั้งหมด สามสิบเก้า ครั้งต่อนาทีเลย แต่ว่าถ้าคิดย้อนกลับว่าเป็นวินาทีก็คือ หนึ่ง ครั้งเนี่ยจะใช้เวลา หนึ่งจุดห้า วินาที ในการ proc Runaway Magic proc สิบสอง ครั้งต่อนาที ก็จะใช้เวลา ห้า วินาทีต่อครั้งในการ proc ถ้าหากสู้กับมอน สาม ตัว เรามีการฮิตเวททั้งหมด หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเจ็ด ครั้งต่อนาที หูแมวเนี่ยจะติดอยู่ที่ หนึ่ง ครั้งใช้เวลาประมาณ หนึ่ง วินาที Runaway Magic เนี่ย หนึ่ง ครั้งติดที่ประมาณ สาม วินาที proc หนึ่ง ครั้ง นั่นก็คือการ proc ทั้งหมด จากการใส่ combo set ในตัว นะครับ ต่อมา เรื่องที่ เสริมขึ้นมาเล็กน้อย แต่ว่าไม่ค่อยได้ช่วยหรอก แต่ว่ามีก็ดีครับ ก็คือตัวการ Reflect Reflect Damage เนี่ย มันช่วยเพิ่ม autospell จากการสะท้อน ซึ่งการสะท้อนที่เป็นกายภาพเนี่ย ก็เพิ่มอัตราการ ติด auto cast บางอย่างเนี่ย มันขอเป็นกายภาพ damage ก็พอ แต่ว่าตัวอย่าง Duper Light กับ Meteor Shadow Spell เนี่ย ไม่สามารถลงได้ด้วยการสะท้อน เพราะว่ามันระบุไว้เลยว่าต้อง ตี melee สำเร็จเท่านั้น อ่ะ ส่วน skill ในเซตที่ผมแนะนำมานี้ก็ จะต้อง เอ่อสะท้อนด้วย skill ดังนี้ก็คือ หนึ่ง ครับ มี Fireball สะท้อนได้ Gloria Domini สะท้อนได้ครับ Psywave แล้วก็ Frost Nova อ่ะ ทั้งหมดนี้คือถ้าหากเราโดนตีโล่กระต่ายนี้ก็จะสะท้อนกลับไปเป็น damage แน่ๆ สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่โดนตี เราจะตีสวนกันไปหนึ่งครั้ง นั่นแหละครับคือโอกาสที่จะฮิตเพิ่ม อ่ะแต่มันก็เล็กน้อย ประมาณนั้น สุดท้ายก็คือยิ่งเราสู้มอนมาก มอนมากในที่นี้คือประมาณสัก สามสี่ ตัวนะ มากกว่านี้คือเริ่มเริ่มเริ่มจะโดนโจมตีหนักเกินแล้วอ่ะก็คือถ้าเราสู้มอนประมาณสักสามตัวสี่ตัวเนี่ย อัตราการ proc ยิ่งเยอะ ยิ่งเยอะจบมอนยิ่งไว ยิ่ง proc ง่ายยิ่งปลอดภัย เพราะเราจับมอนไวขึ้น สำหรับวันนี้ขอบคุณครับผม